สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องน้ำหอม
วันนี้ก็พบกับช่อง น้ำปั่น channel
วันนี้เราก็จะมากินไข่ดองน้ำปลากับกุ้งดองน้ำปลาใช่ไหมคะ
กุ้ง ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ใช่เย้
มีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นข้าวสวย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่เราต้องกินแล้วก็อันนี้เป็นกุ้งที่เราดองเองนะคะ
กุ้งดองนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีทำนะคะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลา แล้วก็นี่สิ่ง
นี่ ซีฟู้
สิ่งสำคัญเลย
ดของเด็ดเลยของเด็ด
สิ่งสำคัญของคลิปนี้ก็คือซีฟู้ดนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ
แซ่บ
คือจะบอกว่าแบบอยากกินมากเลยนะ
น่ากิน
โอเค เดี๋ยวปรับกล้องลงมาสักนิดหน่อย นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูตรงที่ข้าวตรงนี้นะ
โอเค
จะใส่น้องไข่
น่ากินมากมากค่ะ
โอเค เราจะทำการตักไข่ดอง
ไข่ดอง
นี่ไข่ดอง แล้วก็ใส่ลงไป นี่ เป็นแบบลาวานิดนึงนะ
ใช่เวอร์มาก น่ากินมากเลย อยากทำเลยละกัน
อย่างแรกนะคะ ก็นี่เป็นข้าวกับไข่นะคะ เพียวๆ แล้วก็ขอยืมช้อนตักซีฟู้ดแป๊บนะคะ
Yes ค่ะ
แล้วก็เราจะมาตักซีฟู้ดใส่น้องลงไปเลย
แม่ แหมแหม
ซีฟู้ด หนึ่งสอง
ซ้ำกินเลย
สาม อืม อืม
น่ากิน
ยังเหลือมาอีกนะน่องไก่อะ
อร่อยมาก
เย้
อืมทุกคนอร่อยมาก
นะ ใครลองกินบ้างซ้อนค่ะซ้อนค่ะหา
นี่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยถ้ามันกดออนไลน์ปุ๊บมันวิ่งได้เลย
แซ่บเวอร์ เผ็ดนะเนี่ย
แล้วมันบอกว่า
ให้ดูอร่อย
คือเราดองไม่เยอะนะรอบเนี้ย
เราไม่
เป็น
อ่าน
เคย
โอเค
ตามน้ำปั่นกินบ้าง
เห็นไหม
โอเค
ไม่ต้องห่วงคุณยังสามารถ แล้วคุณยังไม่มีแนะนำในกระเป๋าติ๊กต็อก
อือหือ น่ากินเวอร์อะ
คือทำไม
ใส่ซีฟู้ดค่ะ
เธอถึงไปถามไอ้พล
น่ากินเวอร์พี่
ราดไข่
โทรหาพล
ตักข้าวทุกคน
โทรไป
กินเลยกินเลยค่ะ
แล้วเราจะกินพร้อมกันใช่ปะ
กินเลยค่ะ
แก๊ปเนี่ย
อันไหน ทำไมไข่มันเยิ้มจังอ่ะ
คนเมื่อวานที่น้ำถาม บอกมีอะไรก็โทรมา
โคตรน่ากิน
นี่ค่ะ
อืม อร่อยมาก กินน้ำซีฟู้ดตาม
เค็มๆเผ็ดๆ
ใช่ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองทานกุ้ง
เพราะไปส่งให้ลูกให้ลูกไปส่งให้ภาพคน
กุ้งดองนะคะ อันนี้ก็คือทำสิบตัว
ฮะ อย่างเยอะ
ขอแกะ
แคปหน้าจอ
แต่อันนี้น่าจะไม่ออกสีอะ
นี่
นี่ นี่เป็นกุ้งดองนะคะ คือพริกไม่มีสี ไม่มีพริกสีแดงเนาะก็มีแต่สีเขียว
ใช่
ไม่แต่ฉันถึงไม่ไปชีสเลย
มันก็จะแปลกๆหน่อย
มันจะดูไม่สวยแค่นั้นเลยค่ะ
ชีสฉันไม่อยากจะกิน
จิ้มออกมา
แต่ฉันดูทำให้นี้ฉันจะชอบ
นี่คือทุกคนมันออกแบบอือสีนะ
กินด้วยกินบ้าง
อืม
กินบ้างเซ
แป๊บนึง
เนี่ย
นี่ทุกคน
ว้าว
กุ้ง
น่ากินจัง
กินตัวใหญ่มาก
ทำไมเอาตัวใหญ่จัง
เดี๋ยวเรากินกับกุ้งแบบเพียวๆกัน
ทำไมมันดูแซ่บจัง
อืมกุ้งแบบ ออกเค็มๆหวานๆอ่ะ
หวาน หวานหวานนะ
เดี๋ยวกินกับไข่ด้วย นี่กุ้งกับไข่นะทุกคน ดูข้าวแบบแปลกๆมาก
นะ
ตักซีฟู้ดค่ะ
เยอะเหรอเยอะวะ
ใช่ ตักซีฟู้ดคำนี้จะเป็นคำที่ฟินที่สุดนะคะทุกคน
ฉันทำสบายนั้นลำบากฉันทำลำบากนั้น
ที่สุดโขด
นี่
สบาย
นี่ เฮ้ย หนึ่งสองสาม
นี่ดูคนนี้ อาจารย์ว่า
อืม
อืม
แอดเฟซไปรับหน่อยค่ะ
อะไรวะ อ่า
อร่อยมาก
บ้า
เนาะ
ใครจะไปรับมึง
น้องมันกิน
อืมอืม
ไม่มีแฟนก็ไม่รับนะไม่ค่อยรับหรอก
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยมากเลย อันนี้ก็คือฝีมือเราทำหมดเลย
หวานหวาน
แล้วก็ตอบไป
นะคะ
หวานมากค่ะ
อันนี้ไม่ได้โม้เนี่ย
อันนี้อันนี้ทำเองกินเองนะคะ
นี่กุ้งก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะทุกคน
นี่เพลงไหน
อันนี้ไม่ได้ไปซื้อที่ไหนเนาะ
หน้าเมืองเหมือนมีสองคน
อืมค่ะ ทำเอง
ใช่
แล้วก็หัวหอมในนี้นะคะ ที่เราดองไว้ก็สามารถทานได้ด้วยนะ
อืม
อืม
เร็ว
โอเค น้ำมันจะกินคำนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
เขาจะรู้สึกยังไงเอ่ย
ขุด
หาอะไร
ลองชิมสิ
อืม
อืม
เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่
คือล้ำมาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ
เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องน้ำหอมน้ำปั่น Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย